วันนี้เรามี challenge ลุงๆทั้งหลายเขานัดกันว่าใคร จะกินมาม่าใครกินเกิน3 คำรับไปเลย
1,000 บาท
1,000 บาท เฮ้ยอย่าจะมา ลุง
อะไร โคตรฝีมือเลย
เฮ้ยกินยังไง
ฮะ เฮ้ย
เริ่มนะ
มันรั่วหมดแล้วเปล่า
มาเลย
หนึ่งต้องแก่ก่อนสองต้องกินไวน์เยอะๆ ถึงจะเป็นไปได้นะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเพื่อนผมจะจำผมได้ขนาดนี้
ทีมงานปรึกษา4ซอย38จ้ะพาทีมงาน มาท่องเที่ยวพักผ่อน
ขอบคุณพี่ศักดิ์มาก
นะ
ขอบคุณพี่ศักดิ์มาก
ขอบคุณทำไมกัน
เอาพาพวกพ้องมาเที่ยวเนาะ ดูหันไปทางโน้นหน่อย
เยอะ
บางจ้าบางจ้า
ฮะ
บางจ้าบางจ้า
จ้าจ้า
บางบางบาง
ไม่ใช่พวกที่ลาคอนะไอ้พวกไข่ไก่พวกพ่อหัว
ใจเย็น
ผู้สูงอายุเขาเล่น เล่นอะไรกันก็ไม่รู้เลยผู้สูงอายุ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ย
นี่
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
เล่นอะไรวะตี
กลับไม่ได้นะ
ตีเล่นอะไรวะ
เห็นว่ามันดูพายเรือดิ
เป็นไง
มันดึงยังไงมันก็ไปนู่นเห็นไหมครับน่ะ
ฮะ
นี่คือจะกลับมาจุดนี้นะครับแต่เพื่อนผมโกยข้างหน้าอย่างเดียวโกยข้างหน้าก็ไปโน่นนะดิ
ตีมันพายเป็น
ดูด้วยกันพี่จ้าต้อง
นี่ไงนี่ไง เนี่ย
เดี๋ยวนี่พี่จ้า
มาตีก็มาที่เห็นด้านหน้าเราตรงโน้นนะครับอันนั้นคือเขื่อนศรีนครินทร์นะคือสันเขื่อนเลยล่ะ ไปเซเว่นมาเหรอ มีร้านค้ามีเซเว่นบริการ ยันบนเกาะเลยครับวันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนพาเด็กๆมาเล่นน้ำ
お前はもう死んでいる。何？
โอ้ชัดเจนเลย
อย่างเงี้ยเสยไฟขึ้นมาหน่อย
แสบเลย
อันนี้คือบรรยากาศที่เราอยู่บริเวณที่หลังเขื่อนศรีนครินทร์ หลังเขื่อนศรีนครินทร์ครับ ถ้าเห็นมุมมือปลายนิ้วผมเนี่ยคืออันนั้นคือสันเขื่อนศรีนครินทร์บรรยากาศตอนนี้คือโคตรฟินเลย มองดู ดวงดาวอยู่บนฟ้า มีดาว แล้วก็
มีแต่ดาว
บรรยากาศโคตรได้เลยไม่มีฝน
มีแต่ดาว
โชคดีมาก ผมได้ดูบรรยากาศรอบข้าง ข้างๆ แพผม ก็ทุกแพก็ส่วนใหญ่ก็จะ enjoy เป็นช่วงเวลาของการ enjoy เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผมจะให้มาชมบรรยากาศยามเช้า บริเวณนี้นี่ สวยงามจริงบริเวณหลังเขื่อน ที่อำเภอศรีสวรรณเขื่อน ศรีนครินทร์
ว่าไม่ต้องไปกินแล้วปลาตู้อ่ะ
พอดี
ไก่
พ่อค้า ลุงมาขายปลาพายเรือมาแล้วแกไปหาปลาได้มาเช้านี่เอง แล้วก็เลยสนับสนุนลุง เดี๋ยวเราทำต้มยำปลากด ไอ้แกงปลากดปะวะ จัดมาเลย2 โล
ได้ครับ
โอ้โห ลุงใช้วิธี ยังไงเนี่ยขายเหรอ
จากรอบครับ
ลอกเหรอ โอ้สุดยอดเลยอะ
จากรอบ
โอ้ไซส์อย่างนี้ทั้งนั้นเลยอะ
มันยังว่าแล้วมันไซส์ใหญ่มันไม่ค่อยเข้า ปลามันฉลาด ตัวใหญ่มันฉลาดนะ
ครับครับ โอ้
ผมว่าโครงไก่ดัก
ปลาคังทั้งนั้นนะ
อันนี้ปลากดเหลือง
ไม่ใช่คังทั้งนั้นใช่ไหมเนี่ยที่ในถุงอะ
อันนี้ปลาคังทั้งนั้น
เอาเยี่ยม มาแถมมาบ้างอะไรบ้างลุง
เอาไป
เกล
เฮ้ย
เกล เอาให้ปูหน่อยเอาให้ปูหน่อย
กินอะไรก็ว่าแก ลาสองหลังว่ะ
อ้าวบ้านโน้นดีกว่าชาติ บ้านไหนอาจารย์อยู่นะ
จะไปเขาแล้ว
อาจารย์บ้านว่าจะไปขอสาวบ้านโน้นอาจารย์
หน้าตาอย่างแกยังมีหลายคนนี่นะ
อย่าหลุดนะถ้าหลุดได้ร้อยเลยนะ อันนี้อะไร
ยาสมุนไพรครับ
มันเป็นคล้ายๆองุ่นนะแต่มาจากองุ่น
ใช่ทำมาจากองุ่นเป็นการหมักของ คนจีนเขาทำมาไว้ครับ เป็นยายุทธนะครับ กินแล้วอะไรบางอย่างก็จะดีขึ้น
แข็งไหมแข็งไหม
ก็แข็งมันบางอย่างครับบางอย่างก็ไม่ค่อยแข็ง
ตับ
<laughs> ตับมาแข็งแน่ครับ
ตับแข็งแล้วอะไรแข็งอีก
ก็จะมีมือไม้แข็ง แต่อย่างอื่นก็คงยังประคองใช้อยู่ครับ ต้องใช้ประคองอยู่
คุณผู้ชม วันนี้ผมมี ดารามาหนึ่งท่าน เห็นแล้วจะตกใจนะ มาเลย
อยากเป็นดารา
ครับผม
เป็นยังไง
กว่าผมจะเป็นอย่างนี้ได้ หนึ่งก็แก่ก่อนสองก็กินไหวเยอะๆถึงจะเป็นไปได้นะ โอ้โห
ทำไม
ไม่น่าเชื่อว่าเพื่อนผมจะทำผมได้ขนาดนี้ นี่เพื่อนรักกันเลยนะทำผมเป็นขนาดนี้
ใครๆก็ไม่รักผมเลยปิดพัดลมแล้วไปเปิดแอร์
สไปเดอร์แมน ไอ้ดันไอ้ดัน ไอ้ดัน ไงวะ
แกยังหลอนแล้วผมหลอนเลย
โอ้ยหลานตกใจ
อย่าว่าแต่หลานเจอกระจกหายไปแล้วเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่า อยู่ที่ย่ออะไรไหวกันเนี่ย เดี๋ยวจะซื้อให้เมียกิน เมียกินไม่ได้เป็นอย่างนี้จะถีบออกนอกบ้านเลย
เฮ้ยจริงว่าแสดงแสดงเฮ้ยแสดง
เมียอยู่ป่ะ ล้อเล่นล้อเล่น
ล้อเล่นล้อเล่นเฮ้ยแสดงเลย
หยอกหยอก
เกลชอบใจ เป็นตื่นกันนะเกลเนี่ยเป็นตื่นนะเนี่ย
ตายเลยหลานกู
เย้ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้เรามี challenge ให้กับ ลุงทั้งหลาย
ได้
ลุงเสียคนเขานัดกันว่าใครจะกินมาม่า
ได้
ภายใน 3 นาทีเนี่ยใครกินเกิน กินเกิน อะไร
สองคำ
เอาแค่สองคำเองเหรอ
สองคำ
เฮ้ยน้อยไปดิ
สามคำ
เอาสามนะ
เอาสามคำ
ใครกินเกิน3 คำรับไปเลยเงินรางวัล
1,000 บาท 1,000 บาท
1,000 บาท
ผมนี่นานแล้วไม่เคยเจอแบงค์ร้อยอยู่คนเดียว
เฮ้ย1,000
เฮ้ยเอาแบงค์พันแล้วนะ
นี่คือ 1,000 โอเคไหมครับ
ครับ ผมแก่สุดผมโดนก่อนเลยใช่ไหมเนี่ย
คุณเป็นใครเนี่ย
ผมแก่สุดผมโดนก่อนเลยใช่ไหมเนี่ย
คุณเป็นใครก่อน
ผมเป็นใครเนี่ยผมโดนก่อนเลยผมก็งงกับ
โอเค
โอเคโอเคเดี๋ยวบอกก่อนเลย
เดี๋ยวเลย
บอกก่อน
เดี๋ยวคือกติกาคุณต้องรักษากติกานะ
ครับผม
คุณต้องทำให้ได้นะ
ผมหยิบมาม่า
คุณต้องหยิบตะเกียบ แล้วก็กินเข้าปากให้เกิน3 คำใช่ไหม
ครับผม
3 คำนะ
รู้เรื่อง
ภายใน3 วินาที
ครับผม
ได้ไหม
ได้
ได้นะ
ผมว่าผมตัวผมว่าได้นะ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวบอก
โอเคครับ
เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้
โอเคครับโอเคอ่ะดูก่อนดู
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บไปลงมาแล้ว
เดี๋ยวใจสัญญาณนะ
มาแล้วน่ะ
เมื่อพร้อมแล้ว1 2ลุง
เฮ้ย
หยิบ เก่งเก่งอะไรวะ
มาม่าไม่อร่อยอ่ะเนี่ย มาคุณ
เดี๋ยวเพชรจะ
มาคุณมั่ง มาคุณมั่ง
หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
โอ้ยไอ้ที่นี่เอาใหญ่เลยโอ้ยคนเยอะ
คืออย่างนี้จะบอกคุณผู้ชมผมเป็นกรรมการผมเป็นกลางที่สุด ไม่เอ็นเอียงไม่แกล้งใครทุกคนเข้ากันหมด
เข้ากันหมด
คุณพร้อมหรือยังคุณ อะไรวะคุณเกื้อ
คุณเกื้อ
อะไรวะ
คุณเกื้อมาแล้วเอายัง
คุณเกื้อพร้อมหรือยัง
ไม่มั่นใจอ่ะ
ยัง
พร้อมจับตะแกรงแล้วจับแกง
พร้อมแล้วใช่อ่ะเดี๋ยวเครื่องเสียเครื่องเสีย
จบ
แก้กันไม่ได้เฮ้ยทำไมเครื่องเสีย
เขามีของหมด
เฮ้ยผมมีเครื่องสำรอง ผมมีเครื่องสำรอง
งงงงงงเป็นไก่ตาแตกเลย
เปลี่ยนเครื่องใหม่ตะกี้เครื่องเสียพร้อมนะ พร้อมนะ พร้อมนะ
อย่าเคาะจะเคาะทำไมเพื่อ
ทำน้อยๆ ทำน้อยๆดิ เฮ้ยทำน้อยๆทำใหญ่ไปๆเอาเส้นเดียว
ให้คำน้อยๆเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้กิน
เอาเก็บไว้ เก็บไว้เตี๋ย
พอแล้วหลายรอบแล้วเนี่ย พอแล้วพอแล้วให้คนอื่นเล่นบ้างดิ
โอเคคุณผู้ชม ทีนี้เขาเริ่มแล้วนะ พร้อมแล้วพร้อมเริ่ม
นิ่มแบบเนี้ย คนหรือขี้กันวะ
เริ่มดิ เริ่มดิ เอาเลย จับแล้ว เอา
โอ้โหเสียตังค์เลยแบบเนี้ย
เอาแล้วนะ
ว้าโอ้โหมันโหดไปหรือเปล่านี่จัดไป3แล้ว
รอบ
ลงนี่แสดงจัดนะเนี่ย
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
เอ๊ะมันไม่มีแรงแต่ตัวจับเลยเนี่ย
เป็นปอดแม่
คุณกลัวอะไรเนี่ย
คุณอะไรนะคุณสุชาติ คุณชาติพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมนะ1 2 3ไป
มือบิดเลยอ่ะ คุณเป็นอะไร ทำไมมึงมากี่คนเนี่ยคุณเป็นอะไร คุณเป็นอะไร
โอ้ย
ชี้นิ้วยังไม่ได้ คุณเป็นอะไร
หวังตายแน่ตายแน่
คุณเป็นอะไร จับตะเกียบก็ไม่ได้คุณเป็นอะไรคุณเป็นใคร
พี่จ๋ามีของดีอะไรเนี่ย
คุณเป็นใครคุณเป็นใคร
คุณยาวมือ
คุณเป็นใคร
เอาไป ยอมแพ้บอกยอม
ยอมยอมอ่ะ ยอมไหม
โหหนักอีตี
ยอมไหมโอ้โหเนี่ย กินเร็ว ไอ้แก คุณร้องอะไรเนี่ยคุณเป็นอะไร
ลุงอย่าพูด
คุณเป็นอะไรเนี่ยคุณอ่ะ
อีกสองคำได้ไหม
คุณทำไมร้องขนาดนี้ คุณเป็นใคร คุณเป็นผีที่ไหนมาเข้า ผีที่ไหนมาเข้า เดี๋ยวผมจะฟาดน้ำมนต์แล้วนะ
ผมไม่ออก
ยังสู้หัวสู้หัว เดี๋ยวน้ำมนต์มาฟาดเลยนะ คุณยังสู้ผมอยู่อ่ะ
ไอ้สองคำ
อย่างนี้ต้องน้ำมนต์ฟาดนะล่ะต้องน้ำมนต์ฟาด
แล้ว
อะไร
เดี๋ยวโยมนะ
เดี๋ยวตีด้วย แดดไม่พอแดดน้ำแดงอีกอ่ะ
เข้ารอบเข้ารอบ โอเค เข้ารอบเข้ารอบเข้ารอบสองคน เข้ารอบสองคน ต่อไปครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะมีเกมแข่ง ใครกินหมดชาม รับรางวัลไปเลย1,000 บาทนะเข้าใจนะ
เข้าใจครับ
เฮ้ยอย่างง่วงกันเด้ แต่การกินไม่ใช่กินธรรมดา กินแบบปากกว้าง กินแบบปากกว้าง
อ้าปากนะ
อ้าปากเอานี่ไว้ในปาก ของใหม่ของใหม่อย่างนี้อย่างนี้
ได้เปล่า แบบนี้
ยังไง ให้กินให้อร่อย
ปัญญาปัญญา
ปัญญากัดปัญญา กัดปัญญา กัดดิ กัดอย่างเงี้ย กัดอย่างเงี้ย
โอเค
ให้ยอดนะ
โอเค
เอาดิ
ย
เฮ้ย ไม่เอาตีกินกันกินเอง
ไม่ได้ ไม่ได้แกต้องกินก่อน แกกินแกก่อนโอเค
เอาตีตีอย่างที่เฮ้ยตีอย่างที่เฮ้ย
คนอย่างพี่น่ะไม่แพ้หรอกนี่พี่ออมมือให้
โอ้โห
แพ้ไม่ได้
ยอมแพ้
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ย
ไม่เอายอมแพ้ยอมแพ้
ไม่เอา
เฮ้ยเก่งจังเลยเก่งว่ะ
ชนะไปเลยเดี๋ยวก่อนชนะให้กินให้ดู ให้กินให้หมดเอาไป ไป
ใส่ด้วยใส่ด้วย
ใส่ด้วย
มันไม่ได้มันไม่มีฟันมันจะใส่ได้ไง
ไป คุณต้องกินให้หมดนะคุณเป็นผู้ชนะ พร้อมนะ
อยากชนะเลย ไม่อยากชนะ
2 3เริ่ม เอาได้
โคตรมือเลย โคตรมือเลยยังกินได้นะ
ไม่กินไม่ได้
กินได้หมดนะ
ไอ้คนไม่มีฟันได้เลย
อะไรด้วย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
นึกถึงวันการรับ การรับได้อย่างนี้
กินได้หมดนะ
กินอะไรนะ
หมดไหม หมดไหม
ไม่ได้
กินน้ำสักหน่อยไหมกินน้ำสักหน่อย
เอาน้ำมา
กินน้ำ
เอาน้ำหน่อย
กินน้ำ กินยังไง
เออ ร่วงหมดนะ
กินน้ำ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 
เฮ้ยปากรั่ว ปากรั่วนะ
เริ่มนะ
มันรั่วหมดเลยปาก
หมดไหม
ค่าจ้าง กูเยี่ยมแตกอีก
ไม่พอค่าจ้างอาจารย์ไม่พอค่าจ้าง
หมดไหม
ไม่หมด
ไม่หมด
ไม่ไหว
เอากินน้ำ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 
เฮ้ย อ๋อตอนนี้จะอ๋อลุงไม่ได้ขึ้นขวดเลยนะลุง
เอากินน้ำเล็กกินน้ำเล็กกินอะไรกินอะไร เอากินนี่กินนี่กินน้ำนี่
เอาอย่าง ไม่ไหวยัง อย่าทรมาน อย่าทรมานลุงเลยโอ้
ผมว่านี่แย่กว่าโดนช็อตอีก
A few moments later.
นานๆครั้งครับที่จะออกนะครับ
ปกติเขาคนนี้เขาก็ไม่ออกกล้องเท่าไหร่
ครับ
เขาขี้อาย
ใช่เพราะว่าไม่มีใครถ่ายผมเลยครับก็เลยไม่มีออกได้ออกเลย นี่เป็นโชคดีจริงๆที่มีคนมาช่วยถ่ายเนี่ย
อีกไม่นานเขาจะออกโหนกระแสละ
ใช่ผม
เขาอยาก
น่าจะผมน่าจะออกโหนสวรรค์แล้วครับอีกไม่นานไม่น่ากระแสครับคือโหนขึ้นสวรรค์เลย
เหรอ
บรรยากาศดีครับที่นี่
ฮะ
เมืองกาญ
คือเมื่อคืนเนี้ย รอบๆบริเวณเกาะเนี่ยเต็มไปด้วยแสงไฟแล้วก็ดวงดาวสว่างจ้าเลย
ใช่ครับสวยงามมาก
วิวสวยวิวสวยวิวดีแนะนำถ้าอยากจะมาเที่ยวบริเวณ
ใช้ได้เลย
กาญจนบุรี
ใช่ครับ
ที่หลังเขื่อน เขื่อนศรีนครินทร์
ใช่ครับ
เป็นสถานที่หนึ่งที่แนะนำกันมา
ใช่ใช่ครับโอ้บรรยากาศดีมาก โอ้ตกใจมาก
คนนี้ตัวโผใหญ่ คนนี้เจดา แม่งาน ใช่ไหม
ใช่ใช่แม่งานอะไรเล่าพี่สั่งกับแม่งาน
โอเคโอเคเขาน่ารักเขาน่ารักร่วมเราไปทริปกันไม่รู้จักกี่ครั้งแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคโอเค
สนุกดีได้นอนอะไรในที่แปลกๆได้นอนกางเต็นท์ ไม่ต้องใช้พัดลมก็อยู่ได้
เป็นไงเป็นไงบรรยากาศเมื่อคืน
อะไรล่ะแอร์ตลอดหนูนอนข้างนอก หนูนอนข้างนอกหนูนอนแบบ นอนไม่มีเต็นท์
คืออย่างนี้คุณผู้ชมนอนมันเป็นนอกกระชานมันเป็นชานที่มองนอนแล้วนอนดูดาว
นอนดูดาวได้อากาศดีมาก
เรียกว่านอนดูดาวเลยล่ะ
เย็น
เย็นสบายอากาศดีบรรยากาศรอบทิวทัศน์เขาน้ำดวงดาว
ตื่นมาตั้งแต่เช้าตื่นมาเช้าตี 5คิดว่าจะมีอะไรไม่มีอะไรเลยมืด
โอ้ยอากาศ
ตื่นเช้าจัด
6 โมงสวยมาก
มีคนเมา
6 โมงสวยมาก
นะ6 โมงเช้า
สวยมาก
มาตี 5:30ไม่มีอะไรเลยมืดอยู่ ตื่นมาตี 5:30ไม่มีอะไรเลย
ตี 5:30นะคนเมาเพิ่งจะไปนอนนะ
สุดยอด
สุดยอด สุดยอดสุดยอดวันนี้เราพาลุงมาเที่ยวสุดยอด
ฮัลโหล
โคตรมีความสุข โคตรมีความสุขดูหน้าน้องๆไป